สวัสดีครับทุกคนนาฬิกาหลักร้อย match ได้กับทุกชุดกับนาฬิกาแบรนด์ Naviforce นะครับไปแกะกล่องกันเลยข้างในมีอะไรกันบ้าง พิกัดรายละเอียดจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับการ์ดใบรับประกันสินค้า Naviforce 2 คู่มือการใช้งานวิธีการเซตนาฬิกา 3 กล่องใส่นาฬิกาอย่างดี พร้อมกับตัวเรือนนาฬิกา ตัวเรือนนาฬิกาดูดีกว่าที่คิดตรงปกไม่จกตารูปสินค้าในแอปเหมือนตรงปก เม็ดมะยมใหญ่หมุนปรับเข็มง่าย ตั้งเข็มไม่ยุ่งยาก งานสายมีการปั๊มโลโก้ของแบรนด์ งานหน้าปัดรวมถึงตัวเรือนออกแบบได้ลงตัว ผมเลือกมาเป็นแบบโทนสีดำนะ และตัวเรือนจะเป็นสีแบบบรอนซ์เงิน ตัดเข้ากับสีของหน้าปัดและสายนาฬิกาได้ดีจริงๆ รุ่นนี้จะมีแบบสวยๆให้เลือกอีกนะ และมีสายสีน้ำตาลให้เลือกด้วยนะ ไปเลือกกดกันดูรายละเอียดเพิ่มเติมจะลงไว้ให้ใต้ลิงก์ละกัน ส่วนด้านหลังตัวเรือนจะมีการปั๊มโลโก้ของแบรนด์ไว้ชัดเจน ขนาดตัวเรือนไม่หนามาก วัสดุเป็น zinc alloy และนาฬิการรับประกัน 1 ปีเต็ม หน้าปัดขนาด 46 มิลลิเมตรส่วนสายเนี่ยมีขนาด 22 มิลลิเมตรส่วนงานสายนะครับจะเป็นสายหนังแบบ PU เกรด A งานเย็บตะเข็บเรียบร้อยดี ซื้อพร้อมใส่บนข้อมือได้เลย สายออกจะหนาไปนิดนึง แต่ถ้าใส่ไปสักพักเนี่ยจะพอดีกับข้อมือ ขอบนาฬิกาเก็บคมได้เรียบร้อย ใส่แล้วไม่บาดมือลองแล้ว เหมาะกับคนที่ข้อมือกลางๆ ถึงขนาดเล็ก เนื่องจากว่าเป็นสีดำนะเพื่อนๆ มันเลยเหมาะมากกับการใส่ได้ทุกวัน และเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์ เอาง่ายๆ เข้ากับทุกชุดในการแต่งตัว match กับเสื้อผ้าได้ทุกสี นาฬิกาโทนนี้มันปรับให้เข้าได้กับทุกลุคเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจนาฬิกาหลักร้อย แต่สามารถใส่ได้แบบคุ้มๆ match ได้กับเสื้อผ้าได้หลายสไตล์ จัดไปเลยนะครับแบรนด์ Naviforce ยังมีแบบอื่นๆให้เลือกเยอะอีกนะ ถามว่าใส่ล้างมือได้ไหมนะครับ ตัวนี้กันน้ำ100%นะครับ แค่ระวังเรื่องสายหนังไม่ให้โดนน้ำเท่านั้นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มีอะไรสงสัยเม้นถามว่างจะมาตอบให้นะทุกคน